เวลาตำส้มตำเนี่ยส่วนมากเขาจะมีลีลากันไหม เอาขอลีลานิดนึงแตงแนวแนวแนวเอาทุกคนดูดิแนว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 เฮ้ย แนวนี่ไม่ได้จับกล้องตัวนี้จับกล้องตัวนี้ โอ้โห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 โอ้ สวัสดีครับทุกคน พบกับผมนะครับ อั้ยตู่นะครับ ในช่วงนี้นะครับ เราอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ เราอยู่ที่บ้านนะครับ เราจะไม่ได้ไปไหนนะครับ เราอาจจะอยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะครับ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ที่อยู่จังหวัดสมุทรสาครที่กำลังโดนโควิดช่วงนี้นะครับ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับ โควิดมารอบนี้ สำหรับคนที่อยู่สมุทรสาครนะครับ ก็โดนเต็มๆเลยนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนด้วยนะฮะที่เจอวิกฤตช่วงนี้นะครับ เราต้องผ่านมันไปให้ได้นะครับ ทุกคนเอาละฮะวันนี้ การอยู่บ้านของเรานะครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรกิจกรรมในบ้านมีอะไรบ้างนะครับ ทุกคนก็คงไม่พ้นเรื่องของอยู่บ้านนั่งดูหนังทำอาหารนะฮะจริงๆที่เราอยู่บ้านก็คือ เราก็ไม่ได้ติดโควิดนะแต่แค่เรายังไม่อยากออกไปไหน เพราะว่าเราเนี่ยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะครับ เราก็ไม่อยากจะให้พี่น้องของเราเนี่ยคนที่เรารักและก็คนที่รักเราเนี่ย ได้ เราก็ไม่รู้นะฮะว่ามันจะไปกับรถกับลาหรือว่าไปกับตัวเรื่องอะไรเงี้ยเราก็จะอยู่บ้านนะครับทุกคนนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทาง TikTok เอ่ยนะฮะแล้วก็ทาง LINE เอ่ยนะครับ ทุกๆช่องทางเลยนะครับ เพจด้วยนะครับ ทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ เอาละฮะวันนี้เราก็จะมีกิจกรรมนะฮะก็คือทำอาหารกินอยู่ที่บ้านนะครับทุกคน แล้วก่อนออกจากบ้านเราเนี่ยต้องใส่แมส ใส่หน้ากากอนามัย เจลล้างมือ เตรียมให้พร้อมนะครับ ป้องกันตัวเองนะครับ เราก็จะไปตลาด แล้วก็มีอะไร มีแมสใส่แมส
แมส
เจลล้างมือเรียบร้อยนะครับทุกคน ไปตลาด
กุญแจด้วยถ้าไม่มีก็ไปไม่ได้นะ
ไม่มีกุญแจไปไม่ได้ โอเค ไปเลยสิไปทางไหนอะ ไปทางนี้อะไม่ไปทางโน้นเหรอ ขับรถดีนะ โอเค ได้อะไรมา ไหนดูสิ โอ้ เดี๋ยวเพิ่งเข้ามา ถอยไปนิดนึงก้าวหนึ่งโอเคไหนแม่ถึงไหน โอเคเอาล้างมือด้วย มาเข้าบ้านมา ไปเลย มาถึงตัวให้เรียบร้อย มา เราจะเข้าไปดู วิธีทำการอาหารกันเลยไปดูกันเลยครับ Let's go เวลาตำส้มตำเนี่ย เวลาตำส้มตำเนี่ยส่วนมากเขาจะมีลีลากันไหม ตำส้มตำยังมีลีลาอีกเหรอ เมียนี่มีลีลาดีเปล่าวะ โอ้ ลีลาดีไหม
ไม่งั้นผัวจะรักจะหลงเลย
ต้องลีลาด้วยเหรอ โอ้ ต้องลีลาด้วยเหรอ โอ้ ใส่ครัวต้องลีลาด้วย โอ้ เอาขอลีลานิดนึงแต่งแต่ เอาตะโกนเตี้ยแนวแต่แนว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 เฮ้ย แนวนี่ไม่ได้จับกล้องตัวนี้จับกล้องตัวนี้
ไปไหนอะ
ไม่เห็นหน้า เต้นอีกเต้นอีกแนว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 ฮิตแนวแนวแต่โอ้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 ย นะ
ข้าวก็ไม่มี
เป็นแม่ครัวต้องลีลาขนาดนี้เลย
เอาพี่ไหม โอ้ยหอมหอมหอม
อ๋อต้องใส่อย่างนี้อ่ะ อ่ะขอจังหวะโยกๆอีกจังหวะนึงแล้วแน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 วอ่ะดูหน้าดูหน้าแนวแล้วทำหน้าด้วยทำหน้าเอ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 า โอ้ยยกขึ้นเว้ยยกขึ้นเว้ยอ่ะ แล้วครับ
เอาแล้วมันไหม้แล้วพอ
เอาละครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะทำเมนู กับการที่เราต้องพักอยู่ที่บ้านไม่ได้ไปไหน นะครับในช่วงโควิดที่ตอนนี้อยู่ที่สมุทรสาครนี่นะครับ และเราก็ยังอยู่ในพื้นเขตพื้นที่สีแดงวันนี้เราจะทำเมนูอะไรกินกันครับถามแม่ครัวครับแม่ครัวครับ วันนี้เราจะทำเมนูอะไรจ๊ะ
ซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้แล้วก็อะไรอีก
ของฝากจากแม่อย่างเนาะจำชื่อเราบ่ได้
แม่อะไร แม่บุญตา
บ่แม่ใจหรือแม่ดาราบุ
แม่ใจหรือแม่ดาราฝากมาให้เดี๋ยวก่อนมีเมนูอะไรบ้างมีซุปหน่อไม้แล้วอะไร
ปิ้งหมูแดดเดียว
มีซุปหน่อไม้กับปิ้งหมูแดดเดียว นี่มันเมนูเทวดาเลยเนี่ย โหน่ากินว่ะทุกคนพูดแล้วอยากกินว่ะไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันมีขั้นตอนจังไดเห็ดจังไดวิธีทำนี่เป็นจังไดก่อนอื่นเราทำไงเอาหน่อไม้ไปต้มเหรอ
ใช่
ต้มก่อนไหม
ต้ม
อ่ะเอาหน่อไม้ไปต้ม
ใส่น้ำใบยะนางแล้ว
น้ำยานางเนี่ยมาจากไหนอะตุนไว้ ซื้อตุนไว้ ซื้อมาจากตลาดอ๋อซื้อตุนไว้
ถือว่า ต้มให้มันสุกก่อน
ใช้พี่นึ่งข้าว
เออ
ให้พี่นึ่งข้าวด้วยเหรอ
เฮ็ดเป็นว่า
ไม่เป็นแล้ว
เอาแล้วนายเจ้าหนึ่งยังไงกันหนึ่งพันมา
ให้นึ่งข้าวด้วย โอ้ยบริเทศเป็นละพี่น้องนึ่งข้าว โอ้ยมีอะไรเห็ด อ่ะช่วยเดี๋ยวช่วยกัน ช่วยทำนะ ต้องล้างหมดก่อนใช่ไหม
เอาหวดอัน
อะไรที่ไม่เคยทำก็จะได้ทำแล้วพี่น้องเลยตอนนี้
เอาหวดอันนี้น้ำก่อน
ฮะ
เจ้าอย่าบอกเลยว่าเจ้าบ่เคย
ไม่เคยแล้ว นี่จะแม่อะไรให้ได้กิน
แม่บ่อยู่ผู้ใดเฮ็ด
แม่ไม่อยู่กับเสื้อเอาเลยอ่ะ
นี่ข้าวเหนียวใหม่เด้อเนี่ย
ข้าวเหนียวใหม่
ข้าวเหนียวแช่ข้าวเหนียวไว้แต่เมื่อคืนนี่
อ่ะฮะยังไงต่อ
เราก็สิ เอาน้ำใส่หม้อ
เอาน้ำใส่หม้อหนึ่ง เอาละครับบ่เคยเฮ็ดกับสิเฮ็ดนะพี่น้องนะบัดนี้นะ เว้าเล่าเลยละกันเนาะโอ้ยเอาน้ำใส่หม้อหนึ่งพอประมาณ
แม่น
แม่มันนี่
แล้วก็ เอาหวด ล้าง
ล้างหัวได้เรียบร้อย
ให้มันชุ่มๆให้มันเปียกๆมันสิบ่ได้ไหม้
อ๋อให้มันชุ่มๆให้มันเปียก
สินะเปียก เอิ้นจังได๋
ๆ
อันนี้ก็
แล้วก็
เอาข้าวใส่ค่ะ
เทเขาลงไป
นี่วิธีนึ่งข้าวเหนียวเลยเนี่ย
วิธีนึ่งข้าวเหนียวเลย
นึ่งข้าวเหนียวสิเด้อพี่น้องเด้อ
เออเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ บ่เคยเห็นก็สิได้เห็นแต่บัดนี้บ่เคยเห็นก็สิได้เห็น ผมนึ่งข้าวเป็นอยู่ไสล่ะพี่น้อง เร็ว โอเค แล้ว ให้ได้ป่ะเนี่ย
พักไว้ก่อน เอามาหนึ่งมาตั้งไฟ
โอ้วันนี้เราไฟ ให้ได้ป่ะเนี่ย
เปิดแก๊ส
อ๋อเปิดแก๊สน้ำตี
อ๋อ
โอ้ควรจะได้กินมันบางอย่างง่ายตัวนี่ข้าวเหนียวที่เขากินก็เหมือนกันนะเลย
ละ
ให้ได้ป่ะเนี่ย อ๋อขึ้นใส่หม้อหนึ่งสิ
แมน ฟ้าหมอปิดก็แล้ว
แค่เนี้ย
ผ่า ให้มันขึ้น
โอ้แค่นี้เราถ่ายมันคืน
แมน
โอ
ปิด้
ปิด
ปิด
อ๋อได้ขึ้น
เรียบร้อย
เอาละพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อ บ่เคยหนึ่งคนเดียว ฮะ
หอมแดง
มีหอมแดง
เอาพริกหน่วย
มาพริกหน่อย
พริก ต้นหอมผักชีเอามาใส่
โอ้มีต้นหอมผักชี
แม่น หัวหอม
โอ้พวกพริก
แม่น ตะกอน
โอ้ยของมากก่อนเนาะ
วันนี้
เราต้องใส่อย่างนี้อ่ะ เล่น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 โอ้โห โอ้โห อ้าวเขาก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับคุณ นี่โอ้คันนี้ก็สุกแล้วเหรอข้าวเหนียวเนี่ย นี่เขาเอิ้นว่าข้าวเหนียวสุกแล้ว แค่เนี้ย โอ้ก็เร็วเหมือนกันนะ
ข้าวอ่อนไงมันนึ่งแป๊บเดียว
อ๋อคือแค่นี้วิธีนึ่งข้าวเหนียวก็สุกแล้ว
ถูกต้อง
ไปหิวข้าวปะเนี่ยไป
เดี๋ยวมันที่ได้ใส่เขาก่อนวะ
เอาเสียใส่เขาก่อนอ๋อมันไม่ได้กินได้เลยเหรอ
บ่อยแล้วนอนใส่ก่อนตัว
โอ้ไม่ต้องใส่ก่อนดิ
มา
เขาเอิ้นจังไดใส่เขา
มาดูวิธีใส่ เขาก่อน ซุปแป๊บเดียว
เอามาอ่ะมานี่มานี่ <laughs> จะฮึบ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 โอ้ยนี่กระด้ง นี่กระด้ง
เดี๋ยวใส่เขา
อ๋อเนี่ยใส่ข้าว ต้องลีลาด้วยเหรอ ต้องลีลาด้วยเหรอ โอ้นี่เป็นสีหน้าใส่ข้าวตัว โอ้ต้องใส่ข้าวก่อน
เอาน้ำเนี่ยค่ะน้ำเนี่ย
เอาน้ำฟิตฟิตใส่ด้วย
ซิ
เพื่อ
บ่อยเขาติด
ไม่ให้เขาติด
เออ
โอ้
อุ้ยเจ้าให้พวกเป็นนี่อยู่แล้ว
เอาขอให้มันเป็นตัวฮึบฮึบซิดด้วยโอ้หนึ่งสองอัพ ฮึบ โอ้นี่ครับทุกคนข้าวสารเมื่อกี้นะครับที่เราเทลงไปบรึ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 บแป๊บเดียวเองโอ้แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว รู้สึกจะมีความสุขจริงเลย ฮะมีความสุขไหม
แล้วเราก็ใส่ข้าว
ได้อยู่บ้านมีความสุขได้หยุดงานเหรอ มีความสุขได้
ไม่ ได้ทำงานสบายเลย
อ๋อได้หยุดบ้างได้หยุดบ้างโอเคนี่คือข้าวสารที่เราใส่ไปเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็คน
มันก็จะเป็นทั้งที่บ่เออมันก็สุกไว้กันเนี่ยเนาะเอ้ย ป้าพี่จัง
ข้าวมัน ข้าวไหม้ไม่ต้องหนึ่งโหลดดอก
โอ้เขาไม่ต้องหนึ่งโดน
แมน
ข้าวใหม่ก็คือข้าวปีนี้
แมนเพิ่งได้
ที่เราไปเกี่ยวข้าวเมื่อกี้เอง
ใช่แล้ว
โอ
อย่าลื้มไปดูคลิปนะคะ
ไปดูคลิปอะไรคะ
คลิปเกี่ยวข้าว
อ๋อที่ว่าไปเกี่ยวข้าวตอนที่ไปบุก
นี่ละได้อันนี้ละ
นาเกี่ยวข้าวไปป่วน เขาเกี่ยวข้าวนี่คือที่เราไปป่วนเข้ามา
แมน แมน
โอเค
นี่ละได้เข้ามานี่ละจ้ะ
โอเค ปะ
ได้เขาลอยก็ถุงเมื่อไหร่ก่อน เสร็จแล้วเขาก็เทซี่
อ๋อทำม้วนๆเพื่อยังอะไรแบบนี้
หนึ่งสองจึง
อ๋อเพื่อยัง
คือเพื่อไปใส่นี่หลวมๆไง
อ๋อให้มันหลวมๆโอ้ไม่ได้โอ้นี่คือ
ถ้าเอาหยิบมาอย่างนี้ไม่ได้ไง เสร็จแล้ว
วันนี้แล้ว ว้า จากข้าวสารเมื่อกี้เป็นข้าวนึ่งทุกคนแล้วนี่เป็นไงพร้อมกินไป ถามชีวิตจริงๆทำมาข้าวนึ่งข้าวเนี่ยเป็นตั้งแต่อายุเท่าไหร่ จำความได้
อุ้ยปอดไอ้ปอปฐมอ่ะ
คือเกิดมานี่ทำเป็นเลย
แมน
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่สอนให้ทำเป็น
ท่านไม่ได้สอนดอกแต่ว่าก็ซอยเพิ่นเฮ็ด
โอ้อีพ่ออีแม่ซอยเฮ็ด
เพิ่นพาเฮ็ด
อ๋ออีพ่ออีแม่พาเฮ็ด ไปเลย นี่คือตำให้แหลกแล้วก็ซุปได้เลย
คือ
ว้า
เอาเผ็ดบ่
ตำส้มตำยังมีลีลาอีกเหรอ โอ้ยโอ้ย ตำส้มตำยังมีลีลาอีกเหรอ แกนี่มาลีลาดีป่ะโอ้ยโอ้ยนี่ข้าวเหนียวก็มีนะ
ซุปหน่อไม้
แกนี่มาลีลาดีป่ะวะ โอ้ลีลาดีไหม
ไม่งั้นผัวจะรักจะหลงแล้ว
ว้าย หัวจะรักจะลงละโอ้อ๋อเป็นอย่างนี้โอ้ ก็คือรสชาติเป็นไงรสชาติก็ใส่เครื่องมีอะไรบ้างก็ชูรสน้ำปูน้ำปลาหน่อไม้ตามที่เราชอบเนี่ยนะ
แมน
ถ้าเราชอบอะไรเราก็ใส่นั้นแหละนะ
แมน
อ๋อ โอเคพร้อมแล้วหิวแล้วไปกินกันเลยดีกว่าทุกคนใครชอบก็ตามนั้นแหละนะก็คือชูรสน้ำปูน้ำปลาแต่น้ำตาลเขาไม่ใส่
บอปลาร้าหยอดนิดหน่อย
บ่ใส่น้ำตาล เขาใส่ปลาแดกแทน ใส่ปลาแดกชูรสน้ำปลานิดหน่อยเนาะ
พอละเนี่ยตักเลย
โอเค นะฮะมันก็สิประมาณนี้ละมั้งเลี้ยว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  ปะไปกินข้าวบานี่ลุย มันเยอะไป ครับ ไม่ได้กบพี่น้อง ไม่ได้แซ่บธรรมดาแซ่บได้แซ่บดี ขนาด ลีลาได้เนี่ยนี่ลีลาพร้อมเนี่ยฝีมือก็แซ่บลีลาก็ได้ปะไปกินข้าวไปจีกันโอ้ไปกินข้าว โอ้ไปซีกันเราไปกินข้าว
ไปกินข้าว
ไปกินข้าวเราไปซีกันอ๋อโอเคปะ เอาละครับพี่น้องทุกคน นี่เราก็มาปิ้งหมูซุปหน่อไม้กินอยู่ที่บ้านเลยเนาะ เราก็จะไปกินข้าวข้างนอกบ้านเลยทุกคนนี่ อยู่บ้านสบายสบาย
ปิ้งปลาทูพร้อม
แต่ไปเบิ่งเมนูไปดูเบิ่งเมนูนี่เป็นไงซุปหน่อไม้ นะครับปิ้งปลาทูพร้อมบ่
จ้ะ
ปิ้งปลาทูพร้อม
อุ้ยหอมหมูปิ้ง
หอมหมูปิ้งเราจะกินหมูปิ้งในเตาเลยนี่เห็นป่ะเนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะเดี๋ยวสู้ไปเบิ่งเห็นป่ะ เราจะกินหมูปิ้งในเตาเลย นี่ปลาทูพร้อม นี่ปลาทูพร้อมทุกคนนี่มาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับ ครับ
เพิ่นอยากกินข้าวนำเฮาเลย
อยากกินป่ะ
คุณเพิ่ง
มาเด้อกินข้าวลูกพี่ เฮ้ยข้าวครับ เตือนสั่ง เตือนสั่งมากินข้าวสั่งอยากกินน้ำเพื่อน เตือนสั่งมากินข้าว มา ย่อยแม่
เอานะ
ขอเป็นกำลังแรงใจนะครับให้การสำหรับพี่น้องบ้านเฮาที่อยู่จังหวัดสมุทรสาคร นะครับตอนนี้ที่กำลัง ทุกๆจังหวัดนั่นแหละทุกๆจังหวัดเลยนะครับที่กำลังโดนช่วงโควิดรอบ2รอบนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัย ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะครับขอให้แคล้วคลาดผ่านไปโดยไว ขอไปส่งกำลังใจให้นะครับผมนะก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบเลยนะครับ ขอให้คนที่รักผมเนี่ย มีแต่ความสุขความเจริญ ผ่านจากพ้นภัยเร็วๆขอให้คนที่เกลียดผมก็ขอให้มีความสุขความเจริญ นะครับผ่านจากโลกนี้ไปโดยไวนะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทุกท่านด้วยเถิดนะครับ พอผ่านไปแล้วฟ้าหลังใหม่ขอให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตโดยเร็วด้วยเถิดทุกท่านเลยนะครับทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปกินหมูปิ้งย่างในบรรยากาศและ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เต้นได้กวนตีนมากเลยพี่ เต้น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 
เอาละครับหลังจากที่ทุกคนเนี่ยได้ดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับว่า คนเราเนี่ยเกิดมานะครับผมเชื่อได้เลยนะครับว่าคนเราเนี่ยจะมีดวงขึ้น แล้วก็ขึ้นแล้วก็จะมีดวงลงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเวลาที่เราดวงขึ้นมากๆเราก็เก็บเงินเก็บทองไว้บ้างนะครับเพื่อเวลาดวงลงเนี่ยหรือว่าช่วงที่เราตกขาลงเนี่ย เราจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนใครนะฮะไม่ให้คนอื่นว่าเราได้ นะครับเอาละครับฝากไว้ให้คิดสำหรับวันนี้สวัสดีครับ